และนี่ก็คือผงว่านงาช้างที่จะทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะผสมน้องใช้ก็ต้องทำการทำน้ำซาวข้าว อันดับแรกข้าวสองช้อนโต๊ะ หลังจากนั้นล้างทำความสะอาดประมาณสามน้ำ เติมน้ำร้อนลงไป ประมาณท่วมข้าวอยู่ที่ครึ่งข้อนิ้วมือ แล้วก็คน เราก็หมั่นคนให้ได้สักประมาณ สิบห้า นาทีถึง ยี่สิบ นาทีกันเลยทีเดียวค่ะทุกคน ถ้าใครไม่ว่างก็คนบ้าง แช่บ้าง คนบ้าง แช่บ้าง จนน้องเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ เราก็จะได้น้ำซาวข้าว ที่เป็นน้ำด่างที่ใช้ในการพอกหน้าผสมว่านงาช้าง เมื่อเราได้มาเรียบร้อยแล้ว วิธีผสมผงว่านงาช้าง หนึ่งช้อนโต๊ะแบบนี้ค่ะทุกคน ตักลงไป หลังจากนั้นเจ๊ไก่ก็จะใช้ตัวน้ำซาวข้าวอีกหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกัน ก็คือตัวผงว่านงาช้างเราจะต้องพอกทุกวันก่อนอาบน้ำทำเป็นประจำค่ะทุกคน คือทุกอย่างต้องต่อเนื่องถึงจะเห็นผลที่ชัดเจน สำหรับน้องน้ำซาวข้าวนั้นเจ๊ก็จะเตรียมกระปุกไว้แบบนี้เตรียมขวดไว้ แล้วก็จะเก็บแช่ในตู้เย็นประมาณ สามสี่ วัน ถ้าใช้ไม่หมดเจ๊ก็จะเปลี่ยนน้ำใหม่ อันดับแรกก่อนที่เราจะทำการพอกหน้าต้องมีการคลีนซิ่ง คือเจ๊ไก่จะคลีนซิ่งผิวหน้า ไม่ว่าเราจะแต่งหน้าหรือไม่แต่งหน้าก็ตาม เราจำเป็นที่ต้องคลีนสิว คลีนผิวก่อนที่จะทำการล้างหน้าทุกครั้งค่ะทุกคน คลีนจนสำลีของเราขาวเลย หลังจากนั้นเราค่อยไปล้างหน้าด้วยน้ำสะอาดแบบนี้เลยค่ะทุกคน เมื่อเราล้างหน้าเสร็จที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เจ๊ไก่ก็จะเตรียมพร้อมในการพอกแล้วนะ
หลังจากที่ล้างหน้าเสร็จสำหรับการใช้ว่านงาช้าง สำหรับคนที่พอกครั้งแรกให้หยิบขึ้นมาแค่นิดนึง แล้วถูไปตรงตามกรอบหน้าของเราแบบนี้ พอกไว้เลยก็ได้ อันที่เราหยิบขึ้นมา ทิ้งไว้สักประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ถ้าไม่มีผื่นขึ้น เราสามารถไปต่อได้ นี่สำหรับคนที่พอกครั้งแรก สำหรับคนที่พอกแล้วไม่แพ้ อันดับที่สองก็คือพอกตรงเป็นฝ้าหนาๆ ตรงไหนเป็นฝ้าหนา ให้นำตัวผงว่านงาช้างมาแปะแบบนี้เลย นี่ เอาตรงที่เป็นฝ้าของเรานะ ตอนแรกครั้ง ถ้าเกิดเราไม่แพ้ทดสอบแล้วว่าไม่แพ้ไม่มีผื่น เอาตรงเป็นฝ้าหนาของเราก่อน นี่ โปะไปแบบนี้ มันจะมีความเหนียวของอยู่ในโตของมัน นี่ค่ะทุกคน แค่นี้เลย แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือเอาที่ทนไหว สำหรับคนที่พอกมาจนชินแล้วรู้สึกว่าฉันไม่แพ้ล่ะ สามารถนำน้องมา นี่ค่อยๆขัดบนไปก่อน ล้างหน้าทำความสะอาดเหมือนเดิมนะ ขัดบนให้ทั่วใบหน้าไปก่อน เพื่อเราจะได้ผิวที่ขาวสม่ำเสมอ แบบนี้ ค่อยๆ เบาๆมือที่สุด ต้องคิดว่าหน้าเราเหมือนการอาบน้ำให้เด็กทารกแรกเกิด เบามือ ไม่ต้องถูแรง ไม่ต้องคิดว่าสิถูแห้งๆ มันจะได้หลุดออก มันไม่ใช่ค่ะทุกคน มันไม่ได้หลุดออกง่ายขนาดนั้น มันจะทำให้ผิวของเราเกิดการอักเสบได้ เมื่อเราขัดบนรู้สึกว่าเออมันทั่วใบหน้าแล้ว ก็เว้นรอบดวงตานะ อย่าไปใกล้อะไร ใช้ว่านงาช้างแปะลงไปอีก ตรงที่มันยังเป็นฝ้าของเรา ตรงเป็นกระเป็นฝ้า หน้าดำๆ นี่ค่ะ แบบนี้เลย ทำไปเรื่อยๆ จนหมดที่เราผสมมา หลังจากที่เราพอกตรงที่มันเป็นฝ้าหนาๆดำๆเป็นกระเยอะๆของเราเรียบร้อยก็ทิ้งไว้สักประมาณ ห้าถึงยี่สิบ นาที เอาที่เราทนไหวค่ะทุกคน นี่คือเอาให้หมดถ้วยที่เราผสมเลย รอบนอกก็จะแห้งประมาณนี้ เมื่อทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที อันนี้ก็น่าจะ ยี่สิบ นาทีได้แล้ว แต่ตรงที่มันหนาๆ มันก็จะไม่มีความแห้ง ให้จะเอาออกเลย หรือว่าใช้น้องมาขัดบนตรงที่มันแห้งแบบนี้ก็ได้ แล้วเราค่อยไปล้างหน้า แล้วแต่สะดวก คือมันตึงมากนะ แต่เวลาพอกแรกๆก็จะมีอาการยิบยิบคันเล็กๆ ไม่ถึงกับทนไม่ไหว แต่สำหรับคนที่แพ้ก็จะมีผื่นขึ้นทันที ประมาณ สาม สอง หนึ่ง นาที แล้วแต่ความแพ้ว่ารุนแรงแค่ไหน นี่ค่ะทุกคน เดี๋ยวไปล้างหน้ากัน หลังจากนั้นเราก็ทำการล้างหน้าออกได้เลย อุ้ยหน้าคือขาวแถวะ ไม่ต้องล้างแล้วมันหน้าขาวที